สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆทุกคนทีนี้ผมจะมา ยามรอบดักปลาผมนะครับ นี่ครับผมใส่รอบไปสี่หลัง ใส่อย่างนี้เลยจุ่มกันไว้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาใส่ใหม่ครับเมื่อวานนี้ผมใส่ค่ำ ผมก็จะใส่เป็นแถวนะครับนี่ครับ ปลาถามว่าถูกไหมก็มีอยู่ครับ นี่ครับอืม ปลาหมอสองตัวนะครับนี่ครับเข้าอยู่ เพราะว่าผมจะหาไม้มาคุมไว้ให้มันหนาๆนะครับนี่ครับ ก็หมานอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพราะว่าปลาเยอะมากเลยครับดิ้นไปดิ้นมา โอ้ตาซีออนไลน์ครับพี่น้องเลย ปลาผมหัก หยามารอบตัวนี้ซ้อมครับนูกัด ก็จะมาปกปกไปครับ ให้มันโลกๆครับเพราะว่ากลางวันเพราะว่าแถวนี้น้ำมันขุ่นครับผมคิดว่าปลาอยู่แถวนี้เพราะว่าแถวนี้น้ำมันลึกครับ นี่ครับผมก็จะใส่รอบไว้ นี่ครับ รอบแป๊บนึงครับผมใส่รอบเอาปลาออกกันครับ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ครับได้ปลาหมอสองตัวนะครับ นะครับถ้าผมไม่ทำอาหารผมก็จะปล่อยนะครับ มันจะโต นี่ครับ ก็ต้องดูตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นพอจะมาดูเพราะว่า กลางวัน แดดมันร้อนครับ ปลาก็จะมาเข้าตรงนี้เพราะว่าน้ำมันร้อนมากครับตรงนี้ นี่ครับปลาก็จะ น่าจะมาแถวนี้นะครับผมคิดว่านะครับนี่ครับ ที่จริงถ้าผมมีฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวมาคุมคุมคุมไว้รอบข้างให้ปลาเข้ามานะครับ นี่ครับให้มันรกๆ ปลาก็จะเข้ามานะครับ เป็นวานนี้ ทำไม่ดีครับเพราะว่ามันค่ำแล้ว ต้อง น้ำก็เริ่มลดนะครับน้ำก็ยังเหลือไม่เยอะ นะครับ ไม่ได้เดิน ดูน้ำครับว่ามันเหลือมากขนาดไหน นี่ครับ ปลาซิวเยอะมากครับปลาซิว ก็ทำ แปลงทางดีๆครับเดี๋ยวข้าว แช่น้ำนี่ครับ ไม่เดี๋ยวข้าวผมหัก โอ้นี่ครับ เพราะว่าผมจะเดินทุกวันนะครับ เดินดูรอบ เพื่อคอยติดตามนะครับ ติดตามดูด้วยนะครับ ใส่ไว้ทั้งหมดสี่หลังครับ ใส่จุ่มกันไว้เลยพี่น้องเลย อันนี้น่าจะน้ำไม่ลึกนะครับ ถ้ามีก็จะมีตรงนี้นี่ครับ น้ำ ตรงที่ผมใส่รอบนี่ครับมันลึก ครับ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆครับนี่ครับ ตรงนี้น้ำไม่เยอะนะครับตรงข้าวลมนี่ แต่มีป่าเยอะนะครับ ผมไม่ได้ไปเดินดูน้ำ มากมีน้อยครับตรงนี้ ดูข้าวครับ นี่ข้าวเจ้าครับ ฝั่งนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ น้ำหมอกเยอะครับตอนเช้าเช้าที่แรกว่าผมจะตื่นเช้ามาดูครับน้ำหมอกครับ เกงเปียกหมดเสื้อก็เปียกผมก็เลย ไม่มานะครับ รอแดดออก ถ้าน้ำลดเนี่ยครับปลาก็จะไปรวมๆกันตรงนู้นครับ ตรงที่ผมใส่รอบนะครับ อืม น้ำลดเร็วมากเลยครับไวมากนี่ นี่ครับ ถ้ามีฟางนี่ครับฟาง ข้าวเจ้าครับใกล้แก่แล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บเกี่ยว ครับ ตรงนี้ข้าวไม่สวยครับ ดินไม่ค่อยดีตรงนี้ ขนาดดำเอานะครับปักดำยังไม่สวย ครับ